ปีนี้อยู่ปีอะไรแล้วลูก
ปีนาง
ปี2ใช่ไหมลูกเดี๋ยวปีหน้า
ครับ
ครูจะให้กระโดดไปปี3เลย ถือว่าถูกใจครู ไหนสูตรหมูกรอบ
มาแล้วครับ
เอามา
นี่อยู่ในถุง
มาดิเดี๋ยวครูจะได้จดไว้
พร้อมแล้ว โอ้โหขอตั้งนานกว่าเฮียจะให้
เอ้ยนี่ซื้อตั้ง 4,000 เอ้ย
พร้อมไหมครับครู
มาลูกมา
มาแล้วคร
สูตรหมูกัรอบ
บ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เวลาหิวที่คนจะตาลายได้เนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะ
คุณครูคะ การบ้านค่ะ
อ่ะวางทำไมช้ากันจังเนี่ยฮะลูกฮะ
ไปเร็วแก้ม เดี๋ยวหมดไม่ทันกิน
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว รีบไปไหนกันเนี่ย
ไปร้านเฮียตีค่ะเฮียตีเขามีหมูกรอบเมนูใหม่ค่ะครู
ใช่ค่ะครูครูลองหรือยังคะโคตรเด็ด
พูดไปเล่นไป
จริงค่ะครู
จริงค่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาเพิ่งนำเข้ามาเลยนะคะ
นำเข้า
ไปไปแก้มเดี๋ยวหมด
เอ๊ะจะจริงเหรอวะเฮียตีมีสูตรเด็ดด้วยเหรอ กระเพราหมูกรอบ ไปเอาสูตรที่ไหนมาวะ เด็ดจริงๆเฮ้ย
ครูครับ
ไอ้ตีมั้ยอ่ะ
การบ้านครับ
อ้าวนิกกี้
ดีครับครู
เดี๋ยว รีบไปไหนเนี่ย
ครับ
พอดีครูมีอะไรให้ช่วยหน่อย
เรื่องอะไรครับ
เห็นนี่ไหม
จานข้าว
เห็นไหม
คะน้า
อีกนิดนึงเลยคะนะ
หมูกรอบ
นิกกี้นี่รู้ใจจริงๆครูอยากได้สูตรหมูกรอบ
สูตรหมูกรอบ
นิกกี้ไปเอาให้หน่อยได้ไหมไปขอให้หน่อยได้ไหม
ที่ไหนครับ
ร้านไอ้ตีไง
ร้านเฮียตีเหรอเอ้าแล้วใช้ผมทำไมอะทำไมครูไม่ไปขอเองอะครับ
กี้ผู้ใหญ่ไปขอเองมันน่าเกลียดเด็กไปขอมันดูแบบนอบน้อมดีอะไรเงี้ย
โอ้โหเหนื่อยสิ
ช่วยครูได้ไหมล่ะครูอยากได้สูตรหมูกรอบ
เพื่ออะไรอะ
เพื่อครูไง
แล้วผมได้อะไร
เดี๋ยวครูแอบเพิ่มคะแนนให้ โอ้โหมึงวิ่งเลยเนี่ย อ่ะนิกกี้ ฮัลโหลนิกกี้ว่าไงลูก
ได้สูตรแล้วครับแต่เฮียตีอ่ะเขาไม่ให้ฟรีดีครับครูเขาขายครับ
เขาขายเหรอ
ใช่ครับ
ขายอะไรเนี่ย
4,000
เฮ้ย 4,000 เลยเหรอ
เขาถามว่าเอาไหมถ้าไม่เอาอ่ะจะให้คนอื่นแล้วนะ
แค่สูตรหมูกรอบนี่นะ 4,000 เดี๋ยวแป๊บนึงนะนิกกี้ 4,000 สูตรหมูกรอบเอ๊ะ ซื้อ 4,000 เปิดร้านขายเอ๊ะมันน่าจะขายดีถ้ามันอร่อยอย่างนี้ นิกกี้ลูก
ครับ
จัดมาลูกจัดสูตรหมูกรอบมาเลย
งั้นโอนมาก่อนเลยครับครู
ออกให้ครูก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้นะสิตังค์ไม่พอโอนมาเลย
โอเคส่งเบอร์บัญชีมา
ครับ มาแล้วครับครู
นิกกี้ลูกรัก้
โอ
เอ
ย้
ยดีมากลูกดีมาก
มาแล้วครับ
<laughs> มันต้องอย่างนี้สิลูก
โอ้โหครูบิวตั้งนานกว่าเฮียจะยอม
ปีนี้อยู่ปีอะไรแล้วลูก
ปีนาง
ปี2ใช่ไหมลูกเดี๋ยวปีหน้า
ครับ
ครูจะกระโดดไปปี3เลย
ฮะ
ถือว่าถูกใจครู ไหนสูตรหมูกรอบ
มาแล้วครับ
เอามา
นี่อยู่ในถุง
มาดิเดี๋ยวครูจะได้จดไว้
พร้อมแล้ว โอ้โหขอตั้งนานกว่าเฮียจะให้
เอ้ยนี่ซื้อตั้ง 4,000 เอ้ย
พร้อมไหมครับครู
มาลูกมา
มาแล้วคร
สูตรหมูกัรอบ
บ นี่ นี่ นี่
นิกกี้
ครับ
ครูบอกให้ไปเอาสูตรหมูกรอบ
ใช่ครับสูตรหมูกรอบ
ซื้อมาแล้ว 4,000
4,000
ไหนอะ
นี่ครับครู
มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะไอ้นิกกี้
บ้าอะไรอ่ะ
ก็ครูบอกให้ไปเอาสูตรหมูกรอบ
ก็นี่สูตรหมูกรอบ
ไอ้สูตรหมูกรอบไปถึงสูตรทำอาหารไม่ใช่สูตรใส่อย่างนี้มึงบ้าเลยซื้อสูตรหมูกรอบอย่างนี้มา
เอ้าถ้าผมไปถามเฮียตีครับเฮียตีครับครูอยากได้สูตรหมูกรอบเฮียตีมีไหมครับเฮียตีบอกมีนี่ไงสูตรหมูกรอบ
นี่กูจะโกรธมึงหรือโกรธไอ้ตีดีวะเนี่ยมึงก็ซื่อเหลือเกินสูตรหมูกรอบนี่กูจะมาใส่ให้ร้อนทำบ้าอะไรเนี่ย
ครูลองใส่สอนดูก่อนเท่ดีนะผมว่าลองไหมล่ะมาผมใส่ให้
ไหนๆตั้ง 4,000 แล้วอ่ะเอาลอง
แล้วผมได้ขึ้นปี3เลยปะเนี่ย
ยังใส่ดูก่อน
ครู นี่ปึ๊บนี่แล้วต่อไปนะ
สวัสดีครับ มันเหมือนตลกยังไงไม่รู้อะ
เฮ้ยครูแล้วต่อไปครูเท่นะเด็กผู้หญิงบอกว่าโอ้โหครูขาครูน่ากินจังเลย
เท่ยังไง กูอยู่คณะอะไรคณะหมูกรอบ มึงจะบ้าหรือไงเนี่ยคนบ้าใส่สูตรหมูกรอบสอนหนังสืออ้าวแน่นเลยทีเดียว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า